สวัสดีครับ ผมภูมิใจ วันนี้ผมอยู่กับนี่เลย Bearbrick Iron Man Mark 42 ซึ่งปรากฏตัวในหนังเรื่อง Iron Man 3 ตัวนี้นะเราจะเห็นได้ถึงความพังยับเยิน เนื่องจากถูกแมนดารินซึ่งเป็นตัวร้ายในเรื่องเนี่ย ยิง missile ถล่มบ้านครับ ก็เลยทำให้มีความพังยับเยินแบบนี้เนี่ยแหละครับ และตัวนี้ครับยังมีความพิเศษตรงที่เป็นชุดแรกที่โทนี่สตาร์กเนี่ยสามารถเรียกมาใส่ตัวเขาเองได้
Oh, I'm sorry, they're only coded to me. What does that mean? I got you covered.
เดี๋ยวเรามาดูตัวข้างในกันเลยครับว่าสวยงามมากแค่ไหน แกะกล่องกันเลย ลักษณะของ Iron Man Mark 42 ตัวนี้นะครับก็จะมาในสีแดงกับสีทองเป็นหลักก็จะเป็นสีแดงเลือดหมูแล้วก็สีทองเนี่ยก็จะดูแบบด้านๆนะครับก็จะมี ความดุดันความน่ากลัวความน่าเกรงขามอยู่ในตัวเดียวเลยครับ และ Arc Reactor นะครับก็จะมีเป็นวงกลมนะครับก็เราจะเห็นได้ถึงความพังยับเยินมีรอยขูดขีดรอยผ่านการต่อสู้นะครับแต่มันเป็น รอยที่สวยงามมากๆเลยครับ ข้างหลังนะครับก็จะมีเขียนด้วยว่า Marvel และ ไฮไลท์ของตัวนี้นะครับก็คือการที่มันขยับได้ครับ นี่ สะโพกของมันเนี่ยขยับได้ครับและแขนของมันครับก็ขยับได้เหมือนกันครับ แต่ไม่ใช่ขยับธรรมดาครับขยับได้ทั้งข้อเลยครับดูดิโอ้ โคตรเจ๋งครับ ผมยังไม่เคยเจอแบบอีกตัวไหนที่ทำได้แบบนี้มาก่อนเลยนะครับแล้วดูขามันขาแบบขยับได้แบบแทบจะ180 องศาเลยครับดูดิโอ้โห เนี่ยเวลาเราตั้งโชว์เราสามารถตั้งแบบนี้ได้เลยนะ โคตรเจ๋งเนี่ยเหมือน ไอรอนแมนกำลังทำกายกรรมอยู่เลยครับ ค่อนข้างที่จะ สวยมากๆเลยครับตัวนี้ สำหรับราคาของตัวนี้ครับก็อยู่ที่ 20,000 บวกบวกครับ คนเนี่ยก็กำลังหากันให้ควักเลยครับถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อภูมิใจมาได้เลยครับและสำหรับคลิปนี้ภูมิใจก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ภูมิใจด้วยนะครับบ๊ายบาย
Audio Jungle. Audio Jungle.